วันนี้ก็เป็นงานfirst fan meeting ครั้งแรกของพวกเรา 12 คนนะคะ ก่อนที่เราเสร็จที่เมืองไทยแล้ว เราก็จะเดินทางไป เอเชียทัวร์
ค่ะ
ก็เป็น 8 ประเทศบวกกับอีกหนึ่งคือบราซิลกันตั้งแต่หลังจากวันนี้ไปค่ะ
พี่เอสแล้วครับ
ก็เป็นไงคะพี่เอวันนี้
พี่เอสเป็นไงบ้างคะวันนี้ ความสำเร็จของพวกเราที่ตั้ง
ได้ข่าวว่าวันนี้สินสอดเยอะ
โอ้
มี ตามใน X ก็จะมีแล้วว่า เตรียมสินสอดไว้ให้ลูกชายป๋าแล้วนะ
โอ้ยไปแอบเช็
อะไรอย่าง
มีคนสมัครเป็นลูกสะใภ้เยอะค่ะ
คมาแล้ว ลูกสะใภ้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้ถึงขั้น ได้ข่าวว่ามีดอกไม้เงินมาถึงพ่อกับแม่แล้วนะ
โอ
เป็นสินสอด
้
นั่นเป็นเรื่องที่
เรียกว่าสินบนเลยดีกว่า
เออ
ไม่ได้จริงกับ feedback ที่แบบกับ fan meet ครั้งแรกก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับพี่
ก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น แล้วก็ต้องบอกว่า ก็เป็นงาน fan meet ที่เป็นแบบสไตล์แบบพวกเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีความจัดเต็มแบบ เกินเลยไปบ้างนิดหน่อย
จะเต็มมากเลยครับพี่ชอต
จากงาน fan meet ปกติที่เราอาจจะเห็นว่างาน fan meet อะนะคะ แต่ว่าเราก็ลงอะไรไปอีกแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เรามีแบรนด์
อีกแล้ว
Change Showbiz ของเรา
เพราะเชนโควิดอยู่ในสายเลือดเรา
เราแบกอะไรไว้เยอะมาก
ค่ะ
เราต้องทุ่มทุนสร้างขึ้นมา
แต่ว่าปัญหานอกเหนือไปจากการทุ่มทุนสร้างแล้วคงจะเป็นเรื่องของ 12 คนนี้ค่ะ ที่เขาก็จะต้องคอยมาทุ่มทุนไปกับพวกพี่ด้วย
เพราะว่าเด็กๆจาก IG Story ของพี่ชอตเองพี่เอสเองเด็กๆซ้อมกันหนักมาก
ซ้อมหนักมากค่ะ เราซ้อมกันมาหนักมากกว่าจะถึงวันนี้
แต่ละคนจะกว่าจะถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะพาเวล
เป็นยังไงบ้างเชิญค่ะคุณ
ส่วนตัวผมก็ได้ผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนกัน <laughs> ทั้งการแสดงแล้วก็การเต้นการร้องครับ คือผมเนี่ยก็เคยอยู่ในวงการมาแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เคยมาถึงจุดนี้ แล้วก็เหมือนโปรเจกต์ Pit Babe เนี่ยเป็นประตูสู่สวรรค์อันใหม่ <laughs> ของผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยครับ ทั้งการแสดงการเต้นการร้องอะไรเงี้ยเหมือนได้อัปเกรด skill ตัวเองไปเยอะมากครับ แล้วก็ดีใจที่มีแฟนๆมาหา วันนี้เพิ่งออกมา emotional อีกแล้ว
กับความพิเศษของพาเวลที่วันนี้เตรียมมาฝากแฟนๆแล้วครับมีอะไรบ้าง
ผมเตรียมไว้3คำครับ เราเน้นคำว่าฉ่ำ
จำ
ไม่ต้องสั่นลูกมือ
เท่
มือสั่นนะมือสั่นนะ
สั่นมากมือสั่นมากลูก
ก็เราจะเน้นว่าสั่นยังไงวะ ฉ่ำ
เออ
เท่แล้วก็เสียวแล้วกัน
ว้าย
พูดไป
เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
ว้าย
มันจะดูจาก breakdown คอนเสิร์ตนี้มันกี่ชั่วโมง
ไงล่ะ
เพราะมันยาวมากเลยนะ
ยาวมากเลยนะแม่
ยาก เรามีโชว์เยอะในนั้นนะ
เออ อาภูละภู
ก็เรียกได้ว่า พอมาอยู่กับพี่เอสพี่ชอตเนี่ย เหมือนผมได้ทำอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ตอนแรกคือการได้ไปถ่ายทำเล่นซีรีส์อันนี้ใหม่แล้ว อันนี้พอมาจุดนี้ First Fan Meet ก็ใหม่ไปอีกแบบนึงครับ ได้มาริมรสถึงการแบบ ใกล้คำว่าศิลปินเข้าไปหน่อย
กับความใหม่มันใหม่ขนาดไหนครับ
โอ้โหก็
spoil ซิลอง spoil ให้เราฟังซิ
คุณแม่ก็น่าจะ spoil ไปใน IG ค่อนข้างเยอะที่แบบมีผมไปซ้อมมาตัว ก็ค่อนข้างสาหัสในการทำวันนี้ออกมาให้ดีที่สุดให้ คุ้มค่ากับทุกคนที่จะมารอดูครับ
เห็นเขาบอกว่าวันนี้ครูเป็นสาย dance เหรอครับ
โอ้ยก็ว่าไป ก็ว่าไป
ต้องรอดู
ก็ต้องรอดู
เอาคู่ต่อไปไหมคะ
สายลับบ้าง
ครับผม
อย่าไปอย่าไปแม่ออกไป
ก็คือ โหเลยเพราะว่าเราต้อง up skill แบบว่ามากกว่าน้องๆเขาเพราะว่าเรามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ก็ หลายๆงานที่พวกเราไปกันมาเนี่ยเราโชว์กันมาเราก็รู้สึกว่ามันก็ ค่อนข้างที่ต้อง up ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วงานเนี่ยมันเป็นงานใหญ่เรารู้สึกว่า ต้องตามให้ทันเด็กๆจริงๆ
วันนี้จะได้เห็นอะไรว้าวๆของพี่สายลับ
วันนี้เรียกได้ว่าว้าวกันทั้ง 12 คนเลยดีกว่า เพราะว่า แม่กับพ่อเตรียมมาให้แบบอย่างที่พาเวบอกเลยครับ
ช่ำช่ำต้องมีแพทย์ซ่อมร่างไหมคะ
ต้องซ่อมจริงๆแหละ
ครับผมก็ มาถึงวันนี้นะครับ เพราะว่าหลังจาก Final EP ไปโอ้โหแบบเราก็กลับมาซ้อมกันอย่างหนักหน่วงครับแล้วก็แบบวันนี้ถึงวันที่เราได้โชว์และปล่อยของอย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้โชว์ให้กับแฟนๆทุกคนครับยังไงก็ฝากติดตามได้เลยนะครับ
ทางกาฟิลกับเบนบ้าง
เข้ามานิดนึง
มาเหยียบมาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาชิด
พร้อมยังไงบ้างคู่นี้
คู่นี้พร้อมยังไงจริงๆโชว์ทุกโชว์ของพวกเราทุกคนเนี่ยมีอยู่หลากหลายเพลงมากแต่โชว์ของผู้ชายร้ายๆเนี่ยก็บอกว่าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ว่าสุดแค่ไหนวันนี้น่าจะสุดมากกว่า
ต้องถามว่าความสุดมันไปขนาดไหน
ความสุดไปขนาดไหน อาจจะเรื่องของการพูด โชว์ดี เดี๋ยวรอดูการพูดของผู้ชายร้าย
ก็ไป up skill เรื่องการพูดมา
ๆใช่
กาฟิล
นี่แม่บอกว่าตัดบ้างนะนี่
ก็ขอรับรองเลยนะครับว่าโชว์ของทุกโชว์เลยแล้วกัน คือพวกเราเนี่ยตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจที่จะสื่อแบบสื่อสารให้คนดู เข้าใจมากขึ้นว่าเพลงนี้ต้องการสื่อสารอะไรหรือว่าอยากต้องการอะไรจากคนดู ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารับชมโชว์อย่างมีความสุข
นัดแล้วเสียปิงบ้าง
ก็ด้วยวัยแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
กระดูกและกล้ามเนื้อ
กระดูกและกล้ามเนื้อแบบก็ไม่เอื้อแต่ว่าเราก็เต็มที่ครับซ้อมเต็มที่ทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมามอบความสุขให้กับคนดูในวันนี้
ครับสำหรับผมก็ถึงแม้ว่า Pit Babe จะจบไปแล้ว ซีรีส์จบไปแล้วแต่ว่าหน้าที่ของพวกเรายังไม่จบ คืออย่างวันนี้ก็มี Pit Babe First Fan Meet นะครับยังมีพรุ่งนี้อีกนะครับแล้วก็ยังมีไปทัวร์ที่ เอเชียอีกต้องหลายเมืองนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ พวกเราจะตั้งใจซ้อมต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
อันนี้แก๊งข้างหลังขาดไม่ได้เหมือนกันขาดพวกเขาไปเพื่อสีสันหายไปหมดเลย เออมายังไงวันนี้มีอะไรมาแบบปั่นป่วนให้เราได้แบบอมยิ้มบ้าง
ขายเลยค่ะขายเลย
ไม่ขายเลย
คือผมไม่อยากพูดเยอะนะ
ลอง
คือต้องบอกว่าผมนี่ถ้าเรื่องการเต้นนี่ผมเริ่มจากศูนย์นะ แล้วผมซุ่มซ้อมมาเนี่ยเดือน 2 เดือนเนี่ย ผมก็ได้รู้เลยนะว่า มันก็ยังศูนย์อยู่ รอเล่นรอเล่นอันนี้ขำๆขำๆก็เดี๋ยวรอดูครับเราผมก็เต็มที่ครับ ก็เหลือจะเชื่อก็เหลือจะเชื่อแน่นอน
ด้วยความที่พวกเราแบบซุ่มซ้อมกันมันมาอย่างยาวนานตั้งแต่แบบจบ Final EP ไปอะครับ ก็พวกเราก็มีความแบบ พวกเราพยายามกันมาก แล้วก็ตั้งใจมากที่จะมา fan meet ในวันนี้ครับ ก็รอดูได้เลยครับว่าจะมีโชว์อะไรที่แบบพิเศษมากกว่าโชว์ที่เคยโชว์ไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
คือผู้ชายหลายๆที่เขาว่าเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวคุณเจอเหลือจะเชื่อของผม คุณเจอแน่
เดี๋ยวก็รอดูวัดจากเสียงนี้แล้วกัน
อ้าว
เปิดก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไปนะ
ผู้ชายหลายๆตอนช่วง Final EP อ่ะยังไม่ได้ปล่อยของสุดนะ
เฮ้ย
วันนี้ปล่อยสุดแน่
เอ้ย
ต้องเขาคาดหวังแล้วนะ เฮ้ย คาดหวัง เท่ากับไม่ผิดหวัง
เขาผิดหวังแล้วโดน
ใช่เหรอ
ก็เรียกว่าถ้าเราผมก็ตั้งใจเต็มที่ครับแล้วก็เพราะว่าเพื่อนๆทั้ง12คนก็คือตั้งใจหมดให้ทุกโชว์มาดี แล้วก็แต่ละโชว์ก็มีหลายๆ part ที่แตกต่างกันการสื่อแต่ละเพลง แต่รับรองครับว่าสนุก enjoy แล้วก็อย่างที่พี่พาเวลพูดครับฉ่ำแน่ครับ
สาม
อยากรู้ว่าน้องๆมีส่วนร่วมอะไรกับ fan meet ครั้งนี้บ้าง อย่างเลือกเพลงเองด้วยไหมหรือว่าใน part อื่นๆไหมคะ
ถ้าเรื่องเพลงรู้สึกว่าก็จะมีการเหมือนกับว่าเขาจะให้โจทย์มาว่าน้องอยากได้เพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะ pick up ไป 3 เพลง แล้วเขาก็จะมา select ว่าเพลงไหนที่เหมาะกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยและเป็นโชว์พิเศษ
ตั้งแต่ซ้อมมาทั้งหมดเลย part ไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดสำหรับทุกคนเลยแล้วมันท้าทายมากๆเลย
โอ้ย ถ้าจริงๆจริงๆก็พอเป็นคน 12 เป็น 12 คนนะครับ เป็นหมู่มวลที่แบบ หลายคนเนี่ยก็เวลาที่เราทำการซ้อมเต้นนะครับ มันก็จะต้อง มีการต้องพร้อมเพรียง ต้องแบบเอาจริงเวลาซ้อมก็ต้องแบบ scale การ sync ต้องแบบเอาจริงเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือจุดที่ท้าทายครับแต่ว่าวันนี้ผมก็มั่นใจว่าพวกเราเดือดเดือด
ตัวแรง ตัวแรง
ผมมั่นใจไว้ก่อน
เหลือจะเชื่อ
หลายเดือน
เหลือแต่เชื่อ เอา
งานนี้จะมีเสียน้ำตาอีกไหมเออเพราะทุกงานก็แบบมีความแบบ
อาจจะเป็นหัวเราะจนน้ำตาไหลก็ได้
น้ำตาไม่ไหลนะ
บอกอย่า
อย่าพูดเยอะ
เอา คือพาเวล เป็นตัวแทน
ส่งหน่อยส่งต่อความสนุก
ส่งต่อความสนุกวันนี้ให้กับแฟนๆลูกแล้วก็ ต้องไปเจออีกหลาย ๆ ประเทศ
ฝากแฟนต่างประเทศด้วยก็ได้
น้องชายสุดที่รักพี่รู้
มาหมี
เรียกมาหมีก่อนเลย
มาหมีมาหมีพร้อมจะเข้าไปดูโชว์ของพวกเราได้ยัง คือพวกเราเนี่ยเตรียมไว้ด้วยความตั้งใจแบบเหลือล้น เราอยากจะทำให้มัมหมีเนี่ยมีความสุขมากที่สุดในวันนี้ ขอให้ปล่อยใจฟรีๆแล้วก็ enjoy ไปกับโชว์ของพวกเราครับ สนุกแน่นอนครับ
ครับผม คุณเก่งนะผมไม่ต้องเสริมอะไรเลย
คุณไม่พูดเลย
ฝากนั้น inter fan
So I want to say, it's a pleasure to be here right now in our first ever fan meeting of PIT BABE, and we are just getting started. This is day one, so if you enjoy the show, come tomorrow as well. <laughs> And yeah, this is, the PIT BABE TheSeries just ended, but this just is the new beginning of PIT BABE Crew. We're gonna go to Asia tour as well, but we start here in Bangkok. Thank you.
โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เออไม่บอก
So ready.
3 2 1
พร้อมครับ
จบ
จอดพี่เอส ฝากถึงแฟนๆที่กำลังรอคอย หลังจากนี้
ทั่วโลกทั่วเอเชีย
ครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ตลอด 1 ปีที่แบบผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า พวกเราแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับรับรู้ถึงแบบความรักเนาะแล้วก็ความแบบ support ทุกๆอย่างนะครับก็ พยายามจะดูแลน้องๆให้ดีที่สุด แล้วก็ให้น้องๆเป็น วันนี้เราที่ผ่านมาเราพูดว่าเป็นนักแสดงเนาะวันนี้เราพยายามสร้างให้เขาเป็นศิลปินที่เป็นตัวจริง มีความสามารถจริง ๆ มี performance ที่ดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็ อดทนรออีกนิดนึง จบวันนี้เราจะออกไปเอเชียทัวร์กันนะครับ แน่นอนแล้วก็คงมีอะไรดีๆตามมา ครับ
สำหรับพูดอะไรบ้าง
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะคะที่รักและก็เอ็นดูทั้ง 12 คนนะคะ ก็อย่างที่พี่เอสบอกตะกี้นี้ว่า เราตั้งใจจะสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับวงการเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆเหล่านี้เขาไม่ได้เพียงแค่ เรียนรู้ในเรื่องของการแสดงซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างเดียว แต่ว่าเราได้เรียนรู้ชีวิตไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ก็หวังว่าก้าวนี้ก็ยังจะเป็น ก้าวแรกๆ แล้วคงจะมีก้าวต่อๆไปของพวกเขาทั้ง 12 คนก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทุกคนยืนเท่ๆหล่อๆ insert